ก็ 2 ปีที่ไม่ได้เจอกันนะครับ กลับมาก็สนุกสนานแน่นอน เพราะว่าจริงๆ Farm Fest เป็นอะไรที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นคนเชียงรายหรือว่าเป็นคนที่ได้เคยได้ยินชื่อ Farm Fest แล้วก็รู้สึกประทับใจเนี่ย ผมว่าพอแค่มีแค่ชื่อเทศกาลเขาก็เตรียมตัวพร้อมมาอยู่แล้ว อากาศชัวร์ๆยังไงก็เย็นกว่ากรุงเทพบรรยากาศของ Music Fest อ่ะจริงๆแล้วนักร้องอ่ะ การเล่นดนตรีกลางคืนที่ผับที่อีเวนต์เนี่ยบางทีมันไม่เหมือนเทศกาลดนตรีเทศกาลดนตรีเป็นอะไรที่เราแบบ หวนหาอยากเจอก็ครั้งนี้ได้มีโอกาสเจอแล้วได้มาเจอที่บรรยากาศดีๆด้วยครับก็วันนี้มาเพื่อนอีก2คนด้วยคุณซันนี้คุณโอ๊ตด้วย ก็อีก2คนเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวอันนี้เบิกทางให้ก่อน ผมว่าด้วยตัวเพลงอ่ะตอนนี้เป็นการเตรียมโชว์สคริปต์ใหม่สำหรับในช่วงปลายปีกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็พิเศษอยู่แล้วครับ นี่คือคืนแรกด้วยนะครับของ Farm Fest นะครับประเดิมด้วยนะป๊อปโอ๊ตซันนี้แล้วก็ผม5 คืนใช่ไหมที่เขาบอกว่าเดี๋ยวเราจะไม่ได้มีโอกาสสนุกสนานกันชาวเชียงรายและคนที่เดินทางมาในจังหวัดใกล้เคียงหรือว่าเดินทางมาไกลๆจากกรุงเทพเนี่ยสนุกสนานกันแน่นอน 5 คืนนะครับ ก็ ผมเป็นประเดิมโชว์แรกของวันแรกด้วยเป็นกำลังใจด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากครับ